สมาคมโรงเรียนเอกชนในระบบจังหวัดปัตตานี หลายโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา สะท้อนปัญหาความต้องการต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการ ข้อแรกก็คือ เงินอุดหนุนครูสอนศาสนาในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามควบคู่วิชาสามัญโรงเรียนประเภทนี้จะมีบุคลากร2ส่วน คือครูที่สอนวิชาสามัญและวิชาศาสนา ประการที่2เงินอุดหนุนรายบุคคลนั้นจะคำนวณเฉพาะนักเรียนที่เรียนวิชาสามัญอย่างเดียว และครูศาสนา จะให้เงินเป็นค่าตอบแทนและให้สูงสุดโรงเรียนละไม่เกิน4คน ข้อเสนอก็คือว่า ขอให้ช่วยเหลือเงินเดือนครูสอนศาสนาคิดคำนวณจากเงินอุดหนุนรายบุคคล โดยเพิ่มเป็นเงินช่วยเหลือครูศาสนา โดยใช้จำนวนนักเรียนจากอน.4 ของทุกเดือน ดังเช่นการใช้กับโรงเรียนทั่วไป 2 เงินอุดหนุนอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนเอกชน ข้อเท็จจริงก็คือ จะอุดหนุนเงินอาหารกลางวันแก่นักเรียนโรงเรียนเอกชน2ประเภท ก็คือ 1 โรงเรียนเอกชนที่จดทะเบียนเป็นมูลนิธิหรือโรงเรียนการกุศลของวัด จะจัดเงินอุดหนุนกลางวันครบร้อยละ 100 2 โรงเรียนเอกชนประเภทสามัญศึกษาจะอุดหนุนเงินอาหารกลางวันเฉพาะนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการและด้อยโอกาส จึงเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นทั้งๆที่เป็น คนไทยด้วยกัน ข้อเสนอก็คือขอให้กระทรวงศึกษาธิการจัดเงินอุดหนุนอาหารกลางวันครบร้อยละ 100 แก่โรงเรียนเอกชนทุกประเภทเหมือนโรงเรียนของรัฐเพื่อความเสมอภาคของนักเรียน ไทยทุกคน
เชิญ ท่าน นาย ท่านสมมุตินะครับตามด้วยท่านกองนายกองตรีอายสิทธิ์ศรีสุวรรณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมมุติเบ็ญจลักษณ์ พรรคประชาชาติปัตตานีอำเภอยะรังมายอทุ่งยางแดง ผมได้มีโอกาสพบปะและเยี่ยมเยียนสมาคมโรงเรียนเอกชนในระบบจังหวัดปัตตานี และ หลายโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา สะท้อนปัญหาความต้องการ ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการ ข้อแรกก็คือ เงินอุดหนุนครูสอนศาสนาในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามควบคู่ วิชาสามัญข้อเท็จจริง 1 โรงเรียนประเภทนี้จะมีบุคลากร2ส่วน คือครูที่สอนวิชาสามัญและวิชาศาสนา ประการที่2เงินอุดหนุนรายบุคคลนั้นจะคำนวณเฉพาะนักเรียนที่เรียนวิชาสามัญอย่างเดียว และครูศาสนา จะให้เงินเป็นค่าตอบแทนและให้สูงสุดโรงเรียนละไม่เกิน4คน ข้อเสนอก็คือว่า ขอให้ช่วยเหลือเงินเดือนครูสอนศาสนาคิดคำนวณจากเงินอุดหนุนรายบุคคลโดยเพิ่มเป็นเงินช่วยเหลือครูศาสนาโดยใช้จำนวนนักเรียนจากอน.4 ของทุกเดือนดังเช่นการใช้กับโรงเรียนทั่วไป 2. เงินอุดหนุนอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนเอกชน ข้อเท็จจริงก็คือ จะอุดหนุนเงินอาหารกลางวันแก่นักเรียนโรงเรียนเอกชน2ประเภทก็คือ 1 โรงเรียนเอกชนที่จดทะเบียนเป็นมูลนิธิหรือโรงเรียนการกุศลของวัด จะจัดเงินอุดหนุนกลางวันครบร้อยละ100 2 โรงเรียนเอกชนประเภทสามัญศึกษาจะอุดหนุนเงินอาหารกลางวันเฉพาะนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการและด้อยโอกาสจึงเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นทั้งๆที่เป็น คนไทยด้วยกัน ข้อเสนอก็คือขอให้กระทรวงศึกษาธิการจัดเงินอุดหนุนอาหารกลางวันครบร้อยละ100แก่โรงเรียนเอกชนทุกประเภทเหมือนโรงเรียนของรัฐเพื่อความเสมอภาคของนักเรียน ไทยทุกคน ติมอกาเซขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับต่อไป